True4U เสนอ รายการเกมโชว์แจกจริงแจกทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ The 60 Second Game 60 วิพิชิตแสน กติกา 60 วิพิชิตแสน ผู้แข่งขันจะต้องเล่นเกมให้สำเร็จภายใน 60 วินาที พร้อมทั้งวิ่งเข้าไปหยิบของรางวัลอะไรก็ได้ ในห้องออกมาก่อนที่ประตูจะปิด ถ้าออกมาไม่ทัน หรือเล่นเกมไม่สำเร็จภายใน 60 วินาที game over ทันที แต่ถ้าผ่านครบ 10 เกมต่อเนื่องกัน นอกจากของรางวัล 10 ชิ้น ยังได้แจ็คพอตพิเศษอีก 100,000 บาท จากครั้งที่แล้วเนี่ยดีเจบุโกะก็สามารถผ่านเกมที่ต้องใช้พละกำลังอย่างเกมตักทรายไปได้แล้ว พร้อมกับรับตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพญี่ปุ่นไปเป็นของรางวัลสะสมไปได้ เดี๋ยววันนี้เรามาเอาใจช่วยเธอกันต่อ ว่าจะไปได้ไกลจนถึงเกมที่ 10 หรือไม่ครับ
เกมแรกผ่านไปนะครับ สบายอยู่นะ
สบายบายค่ะพี่
ไม่เหนื่อยนะ
ก็เหนื่อยนิดหน่อย
โอ้โหนิดเดียวเอง
ก็ถือว่า
คุณโบธนากรมาตักนี่ร้องไห้หาแม่เลยนะครับ
ตกรอบแรกกับเกมนี้ ผู้กองของเราเรียกว่าเป็นคนที่มาพร้อมกับความฟิตพร้อมแข็งแรง
ค่ะ
นะครับเกมที่ 2 จะได้เกมอะไรคุณผู้ชมลุ้นกันที่ The Random
ลุยเลยครับ
เกมง่ายทุกอันแหละ
โอ้ย ถ้าผ่านนี้ไม่ได้เนี่ยไม่มีอะไรยากแล้ว เรามาดูกันครับเกมที่ใช้พละกำลังมหาศาลได้ผ่านไปแล้วหลังจากนี้ก็น่าจะมีแต่ใช้สมองและก็สตินะครับเกมที่2มาแล้วครับได้แก่เกม ทอทหารอดทนจ้ะ
พี่ มันมีแต่ความอดทนหมดเลยอะ
เกมทหารอดทน เกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องร้อยเชือกรองเท้าคอมแบทให้ครบทุกรู เพื่อที่จะใส่แล้วเข้าไปในห้องสมบัติภายในเวลา 60 วินาทีนั่นเองครับ
เกมนี้ง่ายๆ
คุณผู้ชมครับ อันนี้มีชื่อว่าเกมทอทหารอดทนนะครับเป็นเกมใหม่ของเราคุณผู้ชมต้องถามผู้ก่อก่อนนะครับว่าเคยมีเป็นทหารไหมครับผม
ใช่
พ่อบุโกะนี่แหละเป็นทหาร
อ๋อพ่อเป็นทหาร
คุณพ่อคุณแม่เป็นทหารครับบุโกะเกิดอยู่ในกรมทหารบุโกะเป็นลูกข้าราชการทหาร
อ๋อ
โอ้เป็นทั้งบ้านนี่เป็นทหารหมดเลย
หนูยกเว้นหนูคนเดียวที่เป็น
แล้วทำไมอยู่ในครอบครัวที่แข็งแรงถึงเราถึงกลายเป็นหนุ่มอ่อนหวานได้
หนูรู้สึกว่าความแข็งแรงบางทีมันก็ต้องมีความอ่อนไหวอ่อนโยนบ้างน้องก็เลยจะตัดสินใจเป็นตัวแทนของครอบครัว
อ๋อ
อ๋อ
รับหน้าที่นี้
แล้วคุณพ่อทุกวันนี้
ก็ตายไปแล้ว
อ๋อโอเค
นี่พูดจริงๆนะ
ขออภัยด้วยขออภัยด้วย
เราจะไม่แซวเรื่องทหารแล้ว
ได้โอเค
แซวได้ก็อยากมีทหารแต่ว่า
อยากไหมมีทหาร
เอาตรงๆนะพี่อยู่ในกรมทหารมานานก็เลยไม่อยากทหาร
ทำไม
มีอาชีพอื่นดีกว่า
อยากมีอาชีพอะไร
อยากมีอาชีพอะไรอาชีพไหนก็ได้แล้วตอนนี้จริงๆอยากมีผมเป็นอาชีพนายแบบดีกว่า
ได้หมดแล้วนะ อ๋อให้เป็นนายแบบ เราคุ้นเคยกับการเรียกว่าร้อยเชือกรองเท้าไหมครับ
บุโกะก็ทำบ่อยๆนะ
อ๋อเหรอเป็นคนที่ คือเป็นเรียกว่าเป็นผู้ชายแฟชั่นผู้หญิงแฟชั่น
ใช่คือชอบแบบว่าร้อยรองเท้าให้ตัวเองให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอมีร้อยรองเท้าให้เพื่อนด้วย
นี่เชือกรองเท้าพี่หลุดร้อยหน่อย
จริงๆพี่ไม่มีนิ้วเท้าหนัง
คนก็ไม่ใช่ งั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
1 2 3 4 5 6 7 8 9 18 รู
18 รูขอให้ เชือกเส้นนี้ผ่านเข้าไปในทุกรูรองเท้าถือว่าผ่านเข้ารอบ
เออ ค่ะ
ครับ
ขอให้โชคดีครับ
พี่ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
มาเชิญผู้คนที่จุดสตาร์ทได้เลยจ้า
เดี๋ยวพี่เป็นกำลังใจให้ บางอย่างนี่อาจจะดูง่ายคุณผู้ชมแต่มันอาจจะไม่ง่ายเหมือนที่คุณคิดนี่คือ The 60 Second Game
60 วิ พิชิตแสนครับ
มา ว้าย10 วิแล้ว
แลดูเหมือนยากเหมือนกันนะ
ได้อยู่ ผ่านไป20 วิแล้วดีมากเกินครึ่งทางแล้วสบายผ่านแน่นอน
โอ้โหเขาไวมากเลยนะครับ
ไว
ไวมากครับเวลายังเหลือเยอะครับ
เหลือ25 วิผู้เกาะไปเลยไปลูก
โอ้โห ยังคงไปมุ่งมั่นเกี่ยวกับทองอยู่นะครับ
มีเวลา
เอายัง
เอามาเลยดีกว่ามา
10 วิ 10 วิ
หาแล้วอย่างหาแล้วอย่าง
มาแล้ว
หรือว่าไม่เสียแรงที่เกิดในครอบครัวทหารนะครับเนี่ยเพราะดีเจบุโกะร้อยเชือกรองเท้าคอมแบทได้เร็วเอามากๆเลยทีเดียวโดยใช้เวลาไปแค่ 35 วินาที จากนั้นก็ลองวิ่งเข้าไปลองหมุนราตู้ทองคำดูอีกสักครั้งหนึ่งแต่ก็ยังไม่ออกพอไม่ทันแล้วก็เลยอุ้มถุงปริศนาออกมาก่อนครับ
ความตั้งใจจะคว้าทองกลับบ้านนี่คือสุดยอดจริงๆ
โอ้แต่ว่าเขาเรียกว่าร้อยรองเท้าได้รวดเร็วจริงๆ
เร็วเร็วมาก
เป็นแบบหนุ่มแฟชั่นไง เห็นชัดเจนนี่ก็เป็นเสื้อผ้าแฟชั่นหมด
แฟชั่นจากอิตาลีฮะ
แฟชั่นไอแลนด์คุณผู้ชม
อ๋อห้างเล็กๆนะ
ห้างเล็กๆแถวนั้น
อ่ะทุกปริศนานะครับยกมาเมื่อกี้พอปุ๊กโกะวางไว้กับพื้นเท่านั้นแหละครับ
น่ารักมาก รู้เลย
ทรายกระเด็นออกมาเต็มไปหมดเลยฮะ
พี่ไม่ให้กำลังใจน้องเลยอ่ะ
ทรายออกมาเต็มเลย
ทรายนี่มันเป็นทรายจากการตักรอบแรก
อ๋อเหรอ
หรือว่าออกมาจาก
ใช่
ตูดถุงเนี่ยแหละสองอย่าง
คุณลองเปิดดูเลยผมก้มไม่ได้ผมปวดขา
เหรอ
ใช่
แม่
แต่มันหนักมากนะเมื่อกี้ปุกโกะลากออกมาได้โอ้โห
บอกแล้วว่าเป็น ควายมากนะครับปุโกะ
พี่คนมีกำลังดีกว่า
อย่าบอกนะ
หิวข้าวไหมปุโกะ
พี่จริงเหรอเป็นข้าวจริงเหรอ
รอบหน้าก็มาหุงข้าวอ่ะ
รอบต่อไปเนี่ยซื้อหม้อหุงข้าวด้วยเลยเพราะว่าคือ เงินสด10,000 บาทครับ รับไปนะครับ เหรียญ 10,000 เหรียญ
จะเอาเงินสดไปทำอะไรครับปุโกะ
จะเอาไปฝากเอาไว้ธนาคารเป็นทุนการศึกษาค่ะ
คุณผู้ชมครับทุกสิ่งทุกอย่างยังไม่ใช่ของปุโกะนะครับตอนนี้ชีสะสมตั๋วเครื่องบินไปกับกรุงเทพญี่ปุ่น
เก็บไว้
15,000 บาทรวมไปถึงเงินสดอีก 10,000 บาท
ครับ
คำถามก็คือคุณจะไปต่อ
หรือพอแค่นี้ครับ
ไปต่อดีไหมคะ ไปต่อค่ะ
Let's go!
ผ่านไปแล้ว 2 เกม แต่ยังดูดีเจบุโกะไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ ถือว่าเตรียมตัวมาใช้ได้เลยนะจ๊ะ ซึ่งรอบนี้ก็รับเหรียญบาท10,000 เหรียญเป็นของรางวัลสะสมไปได้ครับ
เกมที่ 3 ของปุโกะจะเจอกับอะไรไปลุ้นกันที่ The Random
ลุยกันเลย เกมต่อไปอยากให้ผู้กดได้เกมทับโป่งแตกจังเลย มาดูกันครับเกมที่3นะครับเมื่อกี้เป็นเกมที่ใช้สมาธิไปแล้วเกมต่อไปคือเกม
ช่วงหน้ามาเอาใจช่วยดีเจบุโกะกันต่อว่าเธอจะแรนดอมได้เกมอะไรกันครับ
เกมที่ 3 ของปุโกะจะเจอกับอะไรไปลุ้นกันที่ The Random
ลุยกันเลย เกมต่อไปอยากให้ผู้กดได้เกมทับโป่งแตกจังเลย มาดูกันครับเกมที่3นะครับเมื่อกี้เป็นเกมที่ใช้สมาธิไปแล้วเกมต่อไปคือเกม ทับโป่งแตก
เกมทับโป่งแตก เกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องนั่งทับลูกโป่งให้แตกตามจำนวนที่กำหนด ถ้าทำสำเร็จภายใน 60 วินาทีถือว่าผ่านครับ
เป็นคนกลัวลูกโป่งไหมเสียงอะไรเงี้ย
ไม่กลัว
ลองดูใกล้ๆหู
อย่าไม่กลัว อ๋อ ไม่กลัวพี่
ไม่กลัวนะ
หนักใจไหมกับงานนี้
น้องพูดตรงๆว่าเกมเนี้ยถ้าเกิดน้องทำไม่ได้ดีเนี่ยน้องก็กลับบ้านไปหาอะไรกินแล้วก็ไม่ต้องมาเห็นให้ใครอีกเลย
ไม่แน่เพราะว่า
โอเค
เทคนิคของเกมนี้เนี่ยคุณจะต้องมีกล้ามในช่วงขานี่เพราะคุณต้องลุกนั่งลุกนั่งเพื่อทับมันนะเป็น10 ครั้ง
อุ้ยหรอไม่ถนัดด้วยสิ
สบายมากสบายมาก มีคนที่เคยตกรอบนี้มาแล้วรอบคนหนึ่ง
คือ
ใช่ใช่
แรปเอก
และเอก
คุณช่วยแรป สไตล์แรปเอกให้ฟังหน่อย
ครับ โจ้โจ้ผมนั่นแรปเอกผมนั่นโจ้โจ้ร้องแค่ได้แค่นี้ทั้งเพลง
แล้วก็ทำไมตกรอบ
แล้วแม่
ตกรอบครับ
60 วินาทีแตกไป2ลูกครับผม
ถูกต้อง
หลังจากนั้นกลับบ้านไปหานอนคุณผู้ชมครับผม
แต่ว่าเราก็เลือกที่จะไม่เข้าได้ใช่ไหมทำให้ผ่าน
ใช่ใช่ปกติมีพื้นฐานเกี่ยวกับการเล่นออกกำลังกายช่วงกล้ามขาไหม
ไม่เข้าได้ครับ
ก็มีบ้างพี่
ห้องน้ำที่บ้านเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นแบบคอห่าน
ส้วมซึมส้วมซึม
จะเอาอยู่กับเกมนี้มาก
ครับผม
แต่บ้านผมเนี่ยเป็นชักโครกธรรมดาโอ้ผมแพ้เกมนี้
โอ้โหมีบอกมีการโปรโมทว่าบ้านไฮโซด้วย
บ้านชักโครกที่ไฮโซตรงไหนครับ
ครับผมผู้กองครับเชิญจุดสตาร์ทครับ
คุณใช้บ้านผมขี้หลุมเลยฮะ
กี่ลูกอะพี่ 10 ลูกเหรอ
10 ลูกครับผม
ย้ายบ้านผมแบบหลุมเหรอครับ
ครับผม คุณมานี่
อะไรวะบ้านมีชักโครกไฮโซ
คุณผู้ชมครับ
ตรงไหน
นี่คือ The 60 second game
จับผมทำไมจับผมทำไม
อยากจับ
60 วิ พิชิตแสนครับ
Three, two, one, go!
มาแล้วหนึ่ง
ไวไว
โอ้โหสอง
เวลาดีเวลาดี
สาม สี่ เหนื่อยเหนื่อย ห้า
เวลาดีมากเวลาดีมาก
โอ้ย เหนื่อยไหม หก เจ็ด
ไอ้นิ้วปีกนี่หว่าชุกโก
แปด รู้ทาง อ้าวโอ้โหท่ายากท่ายาก
ไป
โอ้โห เวลาเหลืออยู่20 วินาที
แหมเกมนี้เรื่องรูปร่างของดีเจบุโกะดูจะไม่เป็นอุปสรรคเลยนะครับลุกนั่งลุกนั่งทำลูกโป่ง10 ใบได้อย่างสบายๆเลย หลังจากนั้นเราเข้าไปในห้องสมบัติได้นี่ก็กระโดดหยิบแท็บเล็ตสักข้าวของกระจัดกระจายเลยทีเดียวนะจ๊ะดีเจบุโกะ
ปุ๊กโกะ
ทำมือถือพี่แตกไป3เครื่องครับปุ๊กโกะ
ปุ๊กโกะหยิบมือถือออกมาเครื่องหนึ่งแต่แตกไปอีก3เครื่องแล้วไง
จะรับผิดชอบยังไงครับ
พี่รับผิดชอบหนูก่อนไหมคะ ตอนนี้ก้นกบหนูพังแล้วค่ะ
และตอนนี้นะครับสิ่งที่ปุ๊กโกะหยิบออกมาได้แน่นอนครับเครื่องคิดเลขครับปุ๊กโกะ
โอ้ยแท็บเล็ตพี่
เอ้า
แท็บเล็ต
คุณอย่าทำมือถือน้องตกเลยครับผม
ครับ
เฮ้ย
ไม่แตกเนาะ
ไม่แตกครับไม่แตก
ไม่แตกไม่แตกเพราะว่าถึงแตกก็ไม่เป็นไรเพราะมันเป็นของปุ๊กโกะแล้ว
ปุ๊กโกะครับผม เกมเมื่อสักครู่นี้ยากไหม
ยากมาก
ชอบเทคนิคที่เราใช้มากเลย
ทำไมฮะ
ระหว่างที่กระโดดไปก่อนที่จะทับเอาเล็บจิกให้ลูกโป่งแตกครับผม ตาวิเศษเห็นนะปุ๊กโกะ
แต่ก็ไม่เป็นไรหยวนหยวนไป
เราก็อยู่ๆอย่างนั้นไป
ให้ไปเถอะพี่มันยากจริงก้นกบเจ็บมากตอนเนี้ย
ตอนนี้รับไปก่อนแท็บเล็ต1เครื่องครับ
รวมของรางวัลนะครับมีเงินสด 10,000 บาทตั๋วเครื่องบินนะครับบินไปประเทศญี่ปุ่น 15,000 บาทแล้วก็แท็บเล็ตตอนนี้ครับต้องมีคำถามแล้วว่าคุณจะไปต่อ
หรือจะพอแค่นี้
ตอบว่า
ไปต่อค่ะ
ลุยเลยครับ
Let's go.
ดูเกมนี้ดีเจบุโกะจะเหนื่อยอย่างเห็นได้ชัดเลยล่ะครับอ้าวหายใจเข้าลึกๆเข้านะซึ่งเกมที่ 3 นี้เธอก็รับแท็บเล็ตไปของรางวัลสะสมไปได้ครับ
รายการนี้เราจะไม่เปิดโอกาสให้กับผู้เข้าแข่งขันได้มีการพักผ่อนครับ
มีทุกอย่างให้ยกเว้นเวลาพักครับ
เกมที่4ลุ้นกันที่โดนัลด์
ลุยกันเลยครับ เรามาดูกันนะครับเกมเหนื่อยๆก็ไปแล้วพละกำลังก็ไปแล้ว สมาธิก็ไปแล้ว เหลือแต่เกมที่ใช้สมองนะครับที่ยังไม่ได้ และเกมที่ 4 ได้แก่เกม ต๊อกเอ๋ยต๊อกไข่
เออดีเว้ยเกมใหม่เยอะดิ
เกมตอกเอ๋ยตอกไข่เกมนี้ผู้เข้าแข่งขันจะต้องตอกไข่ลงถ้วยให้ครบตามจำนวนที่กำหนดไว้ภายในเวลา 60 วินาทีครับ
บุกโกะครับตอกเอ๋ยตอกไข่ต้องขอถามก่อนว่าเคยมีพ่อครัวไหมครับ
เคยรัก อยากได้เป็นเชฟ
เราอยากเป็นทุกสายอาชีพเลยนะ
ก็บางทีแต่ละอาชีพมันมีความแซ่บแตกต่างกัน
หนักใจไหมครับกับเรื่องของการตอกไข่
บุโกะว่าบุโกะน่าจะทำเกมนี้ได้ดีทีเดียว
เป็นคนเข้าครัวไหม
บุโกะเป็นคนทำกับข้าวค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
เมนูเด็ดของบุโกะคืออะไร
ไข่เจียว
โอ้ยงั้นทางเขาเลย เนี่ย
ใช่
บุโกะนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ
บุโกะใส่
โอเคงั้นก็มั่นใจได้20 ฟอง
ก็จะทำให้ดีที่สุดจ้ะพี่จ๋า
เฉลี่ยอยู่ฟองละ3 วินาทีเองนะ
หนูจะอาจจะทำได้เร็วกว่านั้นก็ได้
นี่
หนูอาจจะตกรอบก็ได้
พี่อย่าเพิ่งให้กำลังใจแบบนั้นสิจ๊ะ
เดี๋ยวนะผมเคยเห็นแบบพวกพ่อครัวบางคนเขาสามารถตอกไข่มือเดียวได้
เขาสองมืออย่างนี้เลย
เดี๋ยวลองดูว่าหนูทำได้ไหม
อ่ะมาลองกัน
เชิญครับ
แล้วบางคนเนี่ยเขาจับอย่างนี้เลยชึด
คุณผู้ชมครับเรามาลองดูเขาเรียกว่าฝีไม้ลายมือของน้องสาวของเรา
ครับ
ความเป็นแม่บ้านแม่เรือนจะมีมากน้อยขนาดไหน จับไป
ผมก็จับเหมือนที่คุณจับผมไง ผมอยากรู้ reaction อ่ะพูดไปสิพูดไป
จับไป
เหมือนที่คุณจับผมไงผมอยากให้คุณรู้สึก
ช่วยกันลุ้นใน The 60 Second Game
60 วิพิชิตแสนครับ
3, 2, 1, go!
เชิญครับ โอ้โห เฮ้ย นี่มันมืออาชีพ เฮ้ย สุดอะ ไอ้นี่ใครหายไปไหนฮะ
เราจะแกล้งมองไม่เห็น
ได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยเร็วมากอะ
เร็วมากครับ
โหไม่ธรรมดา เรียบร้อย โอ้โห สามารถใช้เวลาเพียงแค่15 วินะครับในการตอกไข่20 ฟอง
มีเวลานะมีเวลา20 วิขายต่อไหม
แหมใครจะไปรู้ล่ะครับว่าดีเจบุโกะของเราก็มีเสน่ห์ปลายจวักกับเขาด้วย เล่นต่อไข่ 20 ใบทีเดียว 2 มือแบบนี้ เลยมีเวลาเหลือๆเข้าไปลองหมุนรหัสตู้ทองคำแต่ก็ยังไม่ออกสุดท้ายต้องเอาสร้อยคอทองคำเส้นเล็กออกมาแทนครับ
เมื่อกี้นะครับบุกโกะตอกไข่เสร็จนะครับภายใน15 วินาทีแล้วก็สะบัด เศษไข่ขาวใส่สูตรใหม่ของพี่ภูมิเลย
ครับผม
พี่พูดจริงมากขอโทษนะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชอบมากเลยนะครับเป็นการตอกไข่ที่รวดเร็วมาก
เร็วเร็ว
แตกทุกใบครับผมแต่ไม่ได้สักใบครับผม
ได้อยู่ได้อยู่แต่แค่ทำไข่ดาวไม่ได้
เปลือกไข่เต็มเลยเมื่อกี้เห็นพยายามไปไข ทองชิ้นใหญ่
ใช่พี่
ทำไมถึง เลิกล้มความตั้งใจเลยเพราะพี่บอกทุกครั้งว่าพี่จะบอกเองว่าเหลือเวลาอีกขนาดไหน
ซึ่งตอนแรกก็กลัวว่ามันจะหมดเร็วแต่ว่าน้องคิดว่าน้องเหลืออีกไม่กี่เปาะละ
อ๋อเหรอ
ก็เลย
ใช่
ไอ้ทองเส้นใหญ่เหรอ
ใช่เดี๋ยวน้องเอาง่ายๆไว้ก่อนไม่เป็นไร
น้อง เอาของชัวร์ติดมือมาก่อน
ใช่
ฉลาดเป็นคนฉลาด
รับไปทองคำ1 สลึงครับ
และตอนนี้นะครับน้องปุโกะนะครับมีของรางวัลสะสมครับตั๋วเครื่องบินบินไปนะครับประเทศญี่ปุ่น 15,000 บาทเงินสด 10,000 บาทแท็บเล็ตและก็สร้อยทอง1 สลึงนะครับมา
ปุ๊กโกะจะไปต่อ
หรือคุณจะพอแค่นี้ครับ
ไปต่อค่ะ
Let's go
ลุยครับ
เห็นลีลาการตอกไข่แล้วเนี่ยอยากลองชิมฝีมือการทำไข่เจียวของดีเจบุโกะแล้วนะฮะ ซึ่งเกมที่ 4 นี้เธอก็รับทองคำหนัก1สลึง เป็นของรางวัลสะสมไปได้ ช่วงหน้ามาลุ้นกันต่อว่าเกมที่ 4ดีเจบุโกะจะเจอกับเกมอะไรกันครับ
เอาล่ะผ่านไป4เกมที่5จะเป็นอะไรลุ้นกันที่เราแรนดอม
ลุยเลยครับ เกมของเราครับก็จะเพิ่มความเหนื่อยให้กับผู้แข่งขันกันไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เดินทางมาถึง stage ที่ 5 แล้ว เราไปดูครับ ใจผมอยากให้ได้เกมแปลกๆ และผลออกมาได้แก่เกม ปาไพ่ปักแตงโมครับ
หูยากแน่เลยอ่ะ
เกมปาไพ่ปักแตงโม เกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องปาไพ่ปักแตงโมให้ได้ตามจำนวนที่กำหนดถ้าทำสำเร็จภายใน 60 วินาทีถือว่าผ่านครับ
เกมนี้เนี่ยเรียกว่าง่ายแสนง่ายเลยปุโกะ
ครับผม
ล่อนไพ่เนี่ยนะครับหมูให้พี่ภูมิลองปักแตงโมให้ดูก่อนโชว์เลย
ล่อนจากจุดไหนครับ
นี่เลยง่ายๆง่ายๆนี่
ตรงนี้สีดำๆ
โยนไป ง่าย3ใบเท่านั้น
เขาบอก2
เอา2เอาต่อให้ยิ่งง่ายเข้าไปอีกนะ
นี่ไงฮะ
เขาให้เอาปักไม่ให้เอาติด เห็นนะ
ตกลงให้ยืนตรงไหนเส้นสีเงินใช่ไหม
ไม่ใช่เส้นสีดำ
โอเค
นี่ นะ
ฮะ
อย่าตัดออกอย่าตัดออกอย่าตัดออก
ผู้กบพร้อมไหม
อันนี้มา
พร้อมพี่
เชิญครับ
เชิญครับผม
เอาไว้นี่ก่อนใช่ไหม
เอาไว้นี่ก่อนอันนี้ก่อน เฮ้ยทำไมไม่เคยเล่นได้เลยว่าเกมนี้ เฮ้ย
คุณเพชรจ้า
ครับ
คุณเคยมีไปแตงโมไหม
ผมเคยมีแต่เมียไม่เคยมี
ขอจับแขนด้วยนะ
ได้ครับ
นี่คือ The 60 Second Game
60 วิพิชิตแสนครับ
3, 2, 1, go!
มา สองอันพอ นั่นแหละ
เกือบแล้ว เกือบแล้ว ผู้โกงมองเห็นแตงโมหรือเปล่าอ่ะ
ต้องแรงหน่อยแรงหน่อย ข้อมือข้อมือนั่นแหละสบาย
หนึ่งแล้ว
รอดอยู่แล้วรอด
ว้าว
ไปเร็ว
โอเค
พี่บอกเดี๋ยวพี่บอกเดี๋ยวพี่บอก
เอาทองเลย
สบายสบาย
ใจเย็นๆไขทองไปเลย
เหลือเหลือ
ออกยังออกยัง
ออกหนึ่งอันแล้วพี่
ออกแล้วออกอันหนึ่งแล้ว ช่างมันก่อนหมุนอีกอันนึงเนี่ยหมุนอีกอันหนึ่ง
เหลือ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 
ออกแล้ว
ออกแล้วเร็วเร็ว โอ้โห
เหลือกี่วิเหลือกี่วิ
ออกมาได้ออกมาได้15 วิ
โอ้ย
โอ้ยสุดยอดจริงๆครับเกมนี้ดีเจบุกเกาะเล่นรอนไพ่ปักแตงโม2ใบใช้เวลาไปแค่ 20 วินาทีเท่านั้น ซึ่งถือว่าเร็วเอามากๆเลยแหละครับ หลังจากนั้นก็วิ่งเข้าไปหมุนรหัสตู้ทองคำและก็สามารถหมุนออกทั้ง2ดอกแหม่ไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ย
โอ้
เอาจนได้อะ
โห
มาแล้วนะครับสร้อยคอทองคำหนัก
1 บาท
เย้ คุณรวยแล้วอ่ะนี่คุณมาแบบหลายหมื่นบาทมากเลยอ่ะ
โหตอนนี้ทองราคาลงด้วยนะเนี่ย
ราคาขึ้น
ตอนนี้ทองก็อยู่บาทละ 18,000
ใช่โชคดีที่รายการซื้อตุนตั้งแต่บาทละ 16,000
โอ้โหครับผม รับไป 16,000 เหรอ นี่เอาไป2เส้นเลยเหรอเนี่ย
จริงโอ้โหแจ๋วอ่ะ
โอ้นี่แจ๋วมากนะครับก็รับไปนะครับทองคำ1 บาทซึ่งตอนนี้นอกจากทองคำแล้วก็สะสมอีกเยอะมากนะคุณเพชรจ้า
แต่ผมเป็นกังวลนะคุณภูมิ
ว่าอะไรครับผม
คอปุโกะใหญ่เกินกว่าที่จะใส่
น้องใส่แขนก็ได้พี่นี่เนี่ย
อ๋อ
สวยงามมากเลย โอ้โหนี่ดูดิครับใส่ขาหน้าแล้วดูสวยมาก
โอ้มือพี่มือ
ครับผม
เอาละครับคุณช่วยบอกหน่อยนะครับว่าทำยังไงเขาถึงได้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับบ้าน
คุณจะต้องบอกว่าพอแค่นี้
ถูกต้อง
หรอ
แต่คุณเดินทางมาแค่ครึ่งทางผมอยากให้แสนแตกแสนแตกไม่พอคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสะสมไปด้วย ทุกอย่างพร้อมอีก100,000 บาทเหลือแค่5เกมคุณจะไปต่อ
หรือพอแค่นี้ครับ แต่ถ้าเกิดคุณพลาดเพียงแค่เกมเดียว ทองของคุณจะหายไปหมดทุกอย่าง
มอเตอร์ไซค์ยังรอคุณอยู่
แล้วแต่
น้องตัดสินใจแล้วค่ะ พอค่ะ
โอเค รวมของรางวัลนะครับสร้อยทองหนัก1 บาทสร้อยคอทองคำอีก1 สลึงนะครับแท็บเล็ตเงินสด 10,000 บาทตั๋วเครื่องบินบินไปประเทศญี่ปุ่นอีก 15,000 บาทเยอะจริงๆเย้ โอ้เยอะมาก
มาวันเดียวรายการพวกเราแทบเจ๊งครับคุณผู้ชม
ครับ มาเหมือนมาขโมยเข้าบ้านยังไงไม่รู้
ครับผมเอาเลยครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับน้องปุโกะช่วยฝากผลงานไว้สักหน่อยครับ
ค่ะยังไงก็ฝากติดตามผลงานของบุโกะด้วยนะคะบุโกะก็ยังเป็นดีเจที่ 94 EFM ค่ะก็ทุกวันจันทร์ถึงวันพุธนะคะ8โมงถึง10โมงแล้วก็ตอนคืนแฉนะคะ4ทุ่มครึ่งถึง5ทุ่มครึ่งปีนี้ได้ดูละครบุโกะแน่นอน3เรื่องค่ะ
โอ้โห
แล้วก็
มีเรื่องอะไรบ้างเลยขอติดตามหน่อย3เรื่องเลย
ปีนี้นะคะให้ดูนะคะเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษค่ะเล่ลับสลับร่างนะคะแล้วก็บ่วงนฤมิตด้วยค่ะ
ครับ อ๋อ
ขอบคุณมากดีเจปุ๊กโกะครับ
ถือว่าเป็นผู้แข่งขันที่มีความเก่งรอบด้านเลยนะครับเนี่ยซึ่งดีเจบุโกะก็รับของรางวัลกลับไปไม่น้อยเลยทั้งตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพญี่ปุ่นเหรียญบาท10,000 เหรียญแท็บเล็ตทองคำหนัก1 สลึงและทองคำหนัก1 บาทครับ
เรื่องเกี่ยวกับพวกทอดสะพานพวกนี้ตุ้ยเขาถนัด
ยังไงครับ
เราก็จะเปิดไฟให้แรงๆก่อนพอน้ำมันร้อนแล้วเราก็สะพานลงไป
สะพานครับไม่ใช่หมูครับ
ไม่ใช่ละ
ธรรมดาถ้าเป็นเหรียญบาทหมื่นเหรียญอะไม่มีถืออย่างนี้แล้วคุยเล่นหรอก
เรามาดูกันดีกว่าครับ